สวัสดีครับวันนี้มี Phantom คันใหม่เข้ามานะครับ คลิปนี้จะให้ดูว่าก่อนที่จะขายนะครับ ผมทำอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้ว ก็เรื่องเครื่องกับระบบไฟเป็นสำคัญนะครับ แต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความเรียบร้อยของรถนะครับ รถส่วนใหญ่ในที่ใช้กันนานๆจะไม่ค่อยมีการถอดมาล้างนะครับ พอถอดถังถอดบังโคลนออกมาก็จะเจอประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลงน้ำยาไว้แล้วนะครับ มันจะเป็นคราบน้ำมันเครื่องผสมกับดินต่างๆนะครับ มันจะเกาะแน่นนะครับ ใช้เวลาล้างก็เป็นชั่วโมงอยู่นะครับ แต่ละจุดนะครับ คือพวกนี้เดี๋ยวพอล้างก็จะดูดีขึ้นเยอะ จะสะอาดตานะครับ เห็นไหมครับ ก่อนล้างก็จะประมาณนี้ ขายเลยก็ได้ แต่ว่ามันก็ดูไม่ดีอ่ะ เอาไปใช้ ดูแต่ละจุดนะครับ จะมี นี่ครับ พวกเศษดินเศษอะไรเยอะนะครับ ตามล้อตามอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือประมาณนี้นะครับ อันนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ใช้น้ำยาลงนะครับ ก็จะเห็น คือรถที่ใช้งานอย่างเดียวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้ได้เลยนะ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเอาไปใช้ทั้งทีก็ควรจะให้มัน ดูดีสักหน่อย ส่วนจะล้างทีหลังอะไรก็อีกเรื่องนึงครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคันนี้ขายอยู่ 20,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องดี เดี๋ยวผมรีวิวตัวเต็มให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก่อนล้างนะครับ เดี๋ยวรวมประมาณนี้นะครับ มีสภาพยางก็ยังพอได้อยู่นะครับ จะเยอะหน่อย โอเค คราบน้ำมันค่อนข้างหนานะครับ ต้องถู เยอะๆหน่อย ใช้เวลานะครับ ซื้อมาขายไปมันก็สะดวกดี แต่ว่า ผมว่ามันก็ อยากให้ลูกค้าได้รถที่มีสภาพที่มัน นอกจากเครื่องจะดีแล้วเนี่ย อยากให้ดูสะอาดตาด้วยนะครับ พวกนี้จริงๆก็ไม่ทำมันก็มีปอดบังอยู่นะ แต่ถ้ามองเข้าไปดีๆมันก็เห็นนะ นี่ก็ทำซะหน่อยนี่ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมที่ขายรถก็จะทำประมาณนี้ให้ก่อน นี่ครับขี้โคลนก็จะไหลออกมานะครับ